สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผมมาแนะนำให้รู้จักกับ ไผ่อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นไผ่พื้นเพมาจาก ภาคอีสานและภาคเหนือ ไผ่ตัวนี้ผมได้ พันธุ์เป็นแบบไป ปลูก เพาะจากเบี้ยมา ผมได้มาสี่กอ ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ ไอ้พื้นเมือง ที่เขาเรียกกันว่าไผ่เฮียะ ไผ่เฮียะเนี่ยเป็นสกุลของไผ่ที่ ปล้องยาว เขามีความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร โดยประมาณ ลักคุณลักษณะของเขาก็คือปล้องยาวแล้วก็ ลำไผ่นี่จะบาง ลักษณะ เด่นเช่นนี้ก็ทำให้เขาเหมาะสำหรับไป ชาวบ้านที่ปลูกก็เอาไปทำจักสานหรือจักตอกหรือเชือกมัดหรือว่า บางถิ่นก็เขาว่ากันว่าเอาไป สานเป็นผนังฝาเป็นเสื่ออะไรทำนองเนี้ยเพราะเป็นไม้ไผ่ที่ นุ่มแล้วก็สามารถที่จะตอกได้ง่าย เพราะฉะนั้นผมได้มาก็ จริงๆราคาก็ไม่แพงแล้วก็เป็นไผ่มาจากเพาะมาจากเบี้ยเมล็ดที่ ต้นแม่ตายก็เลยซื้อมาปลูกไว้ผมก็ไม่รู้ลักษณะเขาหรอกว่า จริงๆคุณลักษณะของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ต้องด้วยความมุ่งหวังว่ามุ่งหมายว่า ต้องการที่จะเอา เอาพันธุ์มา ปลูกไว้ในสวนก็เลยเอา เอ่อซื้อมา สี่ถุงสี่กอ แล้วก็มาปลูกไว้ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าคุณลักษณะของเขาเนี่ยมัน มันเหมาะสำหรับอย่างไร พื้นที่อย่างไร เข้าไปดูตอนหลังผมปลูกไว้นี่ก็ประมาณ ปีหนึ่ง ต้นนี้งามที่สุด นี่คือลักษณะกอของเขา เอ่อจริงๆแล้วจากผมดูเพื่อนๆไอ้ ที่รักไผ่ที่ทำกันในภาค เหนือและภาคอีสานเนี่ย ที่เขาอยู่ดูในช่อง YouTube เนี่ยไผ่พวกนี้จะเป็นไผ่ลำบางแล้วก็ไม่ค่อยมีแขนง ไอ้ส่วนปลายจะมีแขนงแต่เนื่องจากไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นไผ่ที่ยัง กำลังเติบโต จาก เอ่อเพราะเอ่อแค่อายุแค่ประมาณหนึ่งปีแล้วผมมาปลูกไว้ในที่ค่อนข้าง เป็นสวนป่าเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตเขาคง คงได้ไม่เต็มที่ของมัน แต่ข้อดีอันหนึ่งก็คือผมไปดูไปศึกษาแล้วก็ เอ่อ เข้าไปดูจากเพื่อนๆที่มีเขาปลูกกันเป็น เป็นอาชีพแล้วส่งเสริมให้เกษตรกรเอาไป ทำจักตอกจักสานเนี่ย คือเขาบอกว่าไผ่สกุลเนี้ย ไผ่พวกเนี้ย เอ่อ ชอบในที่ค่อนข้าง เอ่อ ดินอุดมสมบูรณ์ชอบน้ำ อ่า บาง บางคนก็บอกว่าสามารถปลูก เอ่อ ที่มีแช่น้ำได้ แต่ไม่ใช่แช่ทั้งปีว่าประมาณนั้น ผม ผมตอนแรกก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ก็ เอ่อ ทางเป็นทางระบายน้ำ เนี่ยสี่กอ ติดกันเลย ไอ้ต้นนี้ก็ลำจะสูงกว่าเพื่อน แต่ว่าเนื่องจากผมไปตัดกิ่งอะไรต่างๆเพิ่งมาสาง ยังไม่เรียบร้อย นี่สี่กอ ลักษณะของเขาเนี่ยก็เป็นกอที่สวยงามมากจากกอแรก แต่ไอ้นี้ที่ยังเนื่องจากมันอยู่ที่ร่ม ไอ้นี้กอสุดท้าย เอ่อ ลำของเขาเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันจะเป็นปล้องที่ยาวประมาณ เจ็ดสิบ ถึงเกือบ เกือบเมตรประมาณนั้น ผมยังไม่ เอ่อ เคยเห็นแต่ใน เอ่อ วิดีโอคลิปของเพื่อนๆ แต่ความบางมีความบางเป็นบางจริงๆ แล้วก็ลำไผ่เนี่ยจะมี เอ่อ คล้ายๆกับขุยสีขาวก็สวยงามเหมือนกัน จริงๆแล้วลำตะกี้ไอ้ต้นตะกี้กอตะกี้เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำ สีน้ำตาลคล้ำออกดำเลย และสวยงามมาก ผมยังชอบปล่อยมา ปีนี้ผมเข้ามาบริเวณนี้ก็จริงๆผมเข้าไม่บ่อย เพราะมันจะเป็นสวนป่าค่อนข้าง รกแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามา พอเข้ามาเห็นสี ลำสีลำต้นก็สวยงามก็ ก็ชอบใจก็เนี่ยมาปรับแต่ง แต่ แปลกใจก็คือผมยังไม่แน่ใจดูการเปลี่ยนแปลงของพันธุกรรมของเขาว่า เออ สี่กอเนี่ยมันมาจาก แหล่งเดียวกัน แต่ว่าใบมันแตกต่างกันเนี่ยมันจะใบเล็กมาก จะเห็นว่ามันใบเล็กมาก และใบ ค่อนข้างแปลก ไม่เหมือนกับอีกลำ ไม่เหมือนกับอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จริงๆมาจากที่เดียวกัน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า ก็ต้องรอดู อาจจะการตอนไปเก็บพันธุ์เกษตรกร ผู้ขายก็อาจจะอยู่ใกล้ๆกันก็เก็บมาแล้วอาจจะคนละชนิดกันก็ได้ ซึ่งอันนี้คงไม่ฟันธง แต่ว่า ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงความแปลกก็คือ ลักษณะนี้ใบของเขา เอ่อ กอหนึ่ง จะเป็นใบที่ค่อนข้างที่จะห่างมาก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะแต่ที่รู้ก็คือว่าไผ่เนี้ยผมซื้อมาในนามของไผ่เฮีย แต่ผมมา ปลูกในแปลงนี้ก็เออไอ้ใบของเขาแปลก ผมว่ามันผมไม่เคยเห็นไผ่ลักษณะนี้ มันมันมีอยู่กอเดียวที่ถุงเดียวที่ปลูกแล้วอยู่ที่ร่ม แล้วมันมีลักษณะที่ค่อนข้างเพื่อนๆก็คงจะเห็น ลักษณะใบนะครับ จะค่อนข้างห่าง และใบเล็กเรียวปลายหอก สวย โคนใบก็คล้ำหน่อยหนึ่งแต่ขณะเดียวกันก็ อีกอีกซื้อมาจากที่เดียวกัน อีกต้นหนึ่งก็เป็นแบบนี้เลย ซึ่งไม่ใช่เป็นใบที่เล็ก ซึ่งผมก็คงต้องดูดูการเปลี่ยนแปลงของ เอ่อสายพันธุ์มันเพราะว่าไผ่ที่ออกจาก จากไอ้พวกเมล็ดเนี่ย จากเบี้ยเนี่ยส่วนมากจะมีการเปลี่ยนแปลงทาง พันธุกรรมค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ไผ่แปลกๆมาอีกต้นหนึ่ง แต่นี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าคงจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าแต่ต้นนี้ก็มันคล้ายๆกันนะ นี่นี่ก็อีกกอหนึ่ง พอมันเป็นลำใหญ่มันแปลกแบบนี้ นี่เป็นความ เป็นความโชคดีของผมผมมาปลูกไว้จริงๆไก่ตรงนี้ก็หน้าแล้งมันก็จะเป็น ลักษณะของเอ่อ มันไม่มีน้ำเหมือนกันแต่ว่าพอหน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นทางที่ระบายน้ำจาก ทางด้านทิศเหนือลงมาทิศใต้ลงไปในคลองไส้ไก่ ซึ่งบริเวณนี้จะรกทึบไปด้วยต้นไผ่พวก ลืมแล้งแล้วก็ยางนาพวกมหาด นี่คือ ความเปลี่ยนแปลงผมไม่แน่ใจเนื่องจากว่าต้องมาดูอีกอีกอีกปีหน้าก็คงมาดูกันอีกทีนี่คือต้นที่ อ่ามันจริงๆมันก็โดนแดด แดดอาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าต้นนี้ใบ จะแตกต่างกับ กับไอ้ต้นอื่น นี่ปล้องไอ้ตัวนี้ชัดเจนก็คือข้อมันจะค่อนข้างที่จะเห็นความแตกต่างก็คือว่าเอ่อออกทางอัตลักษณ์ชัดเจนว่าปล้องมันจะยาว และความบางนี้ก็แน่นอนผมบีบยังยวบเลย ยังรู้สึกบีบกดเข้าไปได้ ไผ่เฮียไร่ ไผ่เฮีย หรือว่าไผ่เริ่ม มีบางท่านก็บอกว่าเออทางภาคเหนือก็เรียกว่าอย่างนั้น เขาเป็นความโชคดีผมเอามาปลูกไว้ ก็ มาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูคิดว่าปีหน้ามันคงจะ ผมจะได้ต้องมาสางกิ่งอีกนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้ ผมเข้ามาวันสองวันแล้วแต่เนื่องจาก ฝนตกแล้วก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเอากรรไกรตัด จริงๆไอ้ต้นโน้นลำกอโน้นลำเล็กๆเนี่ยผมสามารถที่จะเอาออกได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เอาขี้วัว เอามาโรยเพื่อรอรับหน้าแล้ง นี่คือไผ่เฮียะ ไผ่สกุลมาจาก อีสาน หรือภาคเหนือ เขาเรียกว่าเดนโดคาลามัส เอมินเฮมินตันหรืออะไรเงี้ยทำนองเนี้ยผมไม่ค่อยไม่ได้ จำมาแต่ว่าคลับคล้ายคลับคาผมเข้าไปดู ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดู ไผ่ที่อีกชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในสวนป่า สิรินันดาห้วยยอดตรัง ก็อย่าลืม ถ้าชอบวิดีโอคลิปในทำนองนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมช่วยติดตามช่องสวนป่าสิรินันดาห้วยยอด ตรังด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ